สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถ่ายแล้ว แล้วตอนนี้ถ่ายอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ MG ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามมาชมฟังก์ชันแรกเลยนะคะ เราจะปิดได้เลยค่ะ ตำแหน่งอยู่ด้านหน้าคนขับเลยนะคะ นี่ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ หากเปิดไฟนะคะ ก็จะมีระบบไฟเดิมของรถนะคะ ติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยเดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานกันนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ สั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังได้เลย เรายังมีในส่วนของตัว safety นะคะ นี่ระบบกันหนีบอีกด้วย เห็นไหมคะว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนฝาท้ายเด้งกลับไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะลงมานิ่มๆเงียบๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดนะคะแล้วปล่อยมือแบบนี้ได้เลยเราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ กดแช่ไปที่รูปฝาท้ายแบบนี้นะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ เป็นในส่วนของตัว Kick Sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเอง ตำแหน่งอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานให้ดู เซ็นเซอร์ของเราแม่นยำมาก ๆ เลยค่ะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ MG4 ค่ะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ นิถาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ